สามสิบข้างล่างขึ้นตรงนี้ยี่สิบ
นี่ค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้น เบื้องหน้า
ตอนนี้เราอยู่บน เราไม่ได้อยู่บนหมอกนะ เราอยู่บนเมฆ
ดูจ้ะ
นี่คือเมฆ
ฟ้าฟ้าจ้ะ ควันควันจ้ะ หมอกจางๆหรือฟัน คล้ายกันจนบางทีไม่อาจรู้ หนาวมะ
ตอนนี้ที่ที่เราอยู่กี่องศา
อ่ายี่สิบองศา ตอนนี้ยี่สิบองศา
อ่ะ โจทย์ยากแล้ว
มีไฟตัดหมอกไหม
มีถนนไหม
มีมีถนนแต่ว่าค่อยๆขับโค้ง
แสดงว่าเป็นอำเภอที่คนไม่ค่อยมาหรอทำไมขอบถนนถึงแบบ มีหญ้ามาแบบ
อย่ากินขอบเยอะนั้นเดี๋ยวสะบั้น
ใช่เบลขับตรงกลางบ้างก็ได้
เมลกลัวรถสวนไงไม่มองไม่เห็นเขา
เปิดไฟสิเปิดไฟหน้า
เปิดแล้ว
โอ้
อย่าไปขอบมากถนน
โอ้โห
มองไม่เห็นเลยเลยอะ
เมลขับได้ปะเนี่ยอย่างเงี้ย
ได้
ไม่มองไม่เห็นเลยเลย ไม่มีไฟตัดหมอกกันนะ
มีปะ
ไม่รู้
มีมีแต่ไฟหน้า
จริงเหรอ
มีเปิดไฟฉายไอโฟน
บ้า สว่างแค่หน้าเราอ่ะ
เป็นยังไงบ้าง
แมวอย่าบิดมาก
อยู่ไม่ได้มี นะ ลงโดยวิธีที่มด
มีศาลานี่
ไม่ชอบ
จุดชมวิว
คืออะไร
เนี่ย
อ๋อ
มันมีป้ายเขียนไว้ว่าจุดชมวิว
รีวิวอะไรให้ชม
เฮ้ยสิบเก้า
ลดลงไปเหลือสิบเก้าองศาแล้ว
ไม่ชอบชอบเย็น
มดเอาเสื้อเปล่า
เนี่ยซานซานอย่างเงี้ยเลย แต่เย็นกว่านี้
มดเอาเสื้อไหม